เที่ยวมึงมีดมึงเท่วะ
เอ้ยปาดหน้าเลยอ่ะ
<laughs>
โดนมีดโดนมีด
เอาว่าโดนมีดเปล่าไอ้สัส
โดนพ่อไง เฮียใครจะโดนแบบ
โดนมีดไปไอ้สัส
ไหนดูมีดดิ ไหนดูมีดมึงดิ แล้วมึงดูมีดกูดิ มึงท้ากูโดนมีด
เดี๋ยวกูล่อมันก่อนเลยได้ไหม
จะวัดกับกูเหรอฮะไอ้หนุ่ม
มาเด็กมาว่าหนึ่งหนึ่งว่าไอ้สัส
มาดิ เอาดิเอาดิอ่ะ มึงก็ขโมยเงินกูดิอ่ะ
เอ้ย
กูนึกว่าเจ๋ง
โดนมีดไงเพื่อน
โดนมีดล่อ
โดนมีด มีดกูหน้าตาแบบเนี้ยผิดเหรอ
มาเจอมีดกูอีกรอบนี้ไอ้เหี้ย
ไม่เจอ
เอามีดนะเอามีดมา
ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่ให้เอาคืนหรอกนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อย่าเอาคืนนะดิ เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้ฮะเรากลับกันมาอีกแล้วครับผมในส่วนของคาวบอยนะฮะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคุณฟองฮะ
นั่นน่ะสิ
อ้าว ไม่ได้คิดไว้เหรอ
ไม่
เดี๋ยว
ผมให้
ไม่
ไปละ
ใช่แบบนี้
เราไม่ตั้งใจจะมาทำอะไรกันแบบนี้อะ
ไม่ใช่ วันนี้ฮะเราจะมาเป็นคนดีกันหน่อยไหมเราเป็นคนไม่ดีกันมา3 EP แล้ว
ใช่เหรอ
วันนี้เรามาเป็นคนดีกันหน่อยดีกว่า
ปกติผมก็เป็นคนดีตลอดเลยนะ
ไม่จริงอ่ะอันนี้ไม่จริงเลย นั่นไง มึงขโมยตังค์กูเหรอ
โอ๊ย
ฮะ มึงขโมยตังค์กูเหรอหืม หืมหืม มันนี่2 บาท
โหดร้ายที่สุด
ผมบอกแล้วไงเราจะมาเป็นคนดีทำไมคุณทำตัวแบบนี้อ่ะ
อ๋อ ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ได้นะ
โอ้
คุณเกิดไหนเนี่ย
ผมกำลังวิ่งกลับไปที่เดิม
สภาพ เอาละครับวันนี้ท่านผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาเป็นคนดีกันสัก1 EP ก็แล้วกันฮะวันนี้สิ่งที่ผมคิดเอาไว้ก็คือ
ปล้นธนาคาร
เรา ไม่ใช่
นะเอา
เราจะป้องกันโจรที่คอยปล้นธนาคารตามเมืองกันดีไหมแบบว่าเราจะไปเฝ้า แบงก์กันแล้วถ้าเกิดเจอโจรมาปล้นเนี่ยเราจะยิง
เราเลยจะปล้นตามเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
เราก็จะปล้นนั่นแหละถุย เราก็จะทำการวิสามัญโจรคนนั้นนะท่านผู้ชมฮะเพื่อเป็นการปกป้องเงินของประชาชนในเมืองนั้นๆนะโอเค ไปดีกว่าคุณฟ้องเราเริ่มเมืองไหนดี
นี่เลยเมืองข้างหน้านี่เลยอันดับแรก
อ่ะได้เลยไปลุย
Let's go
คุณพ้องผมสงสัยว่ะ
อ่ะ
ไอ้คนข้างหลังนี่ใครอ่ะ
นั่นน่ะ
อันนี้ใครอะ
แป๊บนึง
ใคร
มึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ยเอ้ยโจร
โอ้เอา
โจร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 ได้เวลาวิสามัน
มาแล้ว
อ้าวเรียบร้อยนั่นมันจับไปแล้ว โหเมืองนี้คนดีเยอะ
อ่า
เมืองนี้คนดีเยอะจัด ดูดิ
โอ้ ทุกคนเป็นคนดีหมดเลยอะ
ใคร ถ้าใครเป็นโจรแล้วก็เรียบร้อยแน่เลยผมว่า
อ๋อ มันมีคนเลวอยู่มันมีโจรอยู่หกคนเองอ่ะ
เอาเหรอที่เนี่ยนะ
ใช่ไม่มาถึง <laughs> ทั้งเซิร์ฟมีหกคนเอง
อ้าว ทุกคนเป็นคนดีกันหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่ทุกคนเป็นคนดีแต่รถไฟมาผมว่าทุกคนน่าจะไม่ใช่คนดีหรอก
<laughs> งั้นเราไปดูที่รถไฟก่อนเลยไหมไป
อ่ะ เอ้ยนี่ไงข้างบนข้างบน
จริง วนยังไง เป็นคนดีหรือเปล่าไอ้หนุ่ม
ไอ้คนดีเปล่า เฮ้ยนี่โจรโจรอยู่ในเมืองนี่นะยิง เอาล่วงม้า
ยิงโอ้โหเรียบร้อยล่วง
ล่วงม้าล่วงม้าอ๋อตายเลยโอเค
เว้ยที่นี่คนดีเยอะจังอ่ะ
นั่นสิ นี่ไงเห็นไหมจงทำด
คนดีเยอะแบบนี้ไม่มีคอนเทนต์อ่ะ
ี ไม่มีเลยเหรอ
หรือว่าเราจะต้องเป็นคนไม่ดีกันเองนะ
เฮ้ย เราเพิ่ง เราเพิ่งจะเป็นคนดีได้ประมาณนาทีกว่าเองนะ
สันดานโจรมันฝังตัวละ เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนห้ามใจไม่ไหวเอ้ยเอ้ยมี
เปลี่ยนใจเร็วจัง
วางระเบิดเหรอคิดดีๆคิดดีๆทำอะไรกันคิดดีๆแล้วนี่มึงมาทัศนศึกษาอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่ปล้นเหรอ
ไหนไหนไหน เอ้ยมีคนจุดระเบิดมีคนจุดระเบิด
อุ้ยมันปาระเบิด
อ๋อ
คิดดีๆนะทำอะไรคิดดีๆนะ คิดดีๆนะ ไอ้บุ๊กเดวิล
ดีนะที่นี่โอ้โหคุมกี่คนเนี่ย
เนี่ยถ้ามีโจรสักคนอะโจรตายยังหมาเลยนะ เป็นคนดีกันหมดเลย
จริงเอารถไฟชนหมีตาย
อ้าว <laughs>
อร่อยเลย
แซ่บนะ ไม่มีเลยอ่ะสุดสายแล้วอะอะไรเนี่ย
โอ้ จริง โอ้โจรเหลือสี่คนแล้ว เราแค่เข้าฝั่งคน
ไม่ไง
เราแค่เฝ้าจากโจรนั่นเอง
ในเมื่อไม่มีโจรกูก็เป็นโจรให้ก็ได้
อยู่ฟอร์ตอาร์เธอร์แล้ว
เอ้ยผมอยู่ฟอร์เธอร์เหมือนกันมีคนยิงผมอยู่ตรงหน้าเลย
นี่ไงล่ะ
เรียบร้อยตกมาไปดิน้องคิดว่าเจ๋งมากไหมวะ ไอ้ฟองมันมา
ผมซื้อปืนอยู่ดิ
มาดิมาดิอ่ะมาดิอ่ะเจ๋งมากก็มาดิเอาเจ๋งมากก็เข้ามา ไอ้หวานจะอ้าว snipe หรอ snipe มันโหลดช้านะ snipe โหลดช้านะไหวหรอมาดิ
อยู่ไหนอะ
เจ๋งเจ๋งมากไม่วะฮะมาอย่าหนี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 ขอร้อง หนึ่งล่าอยู่
เฮ้ยอ๋อโมซิสมันมาแทนไอ้สไนไอ้นี่ไปเลยอะโอ้จบแล้ว
มาดิ
ไอ้รอด้วย กำลังไป
นี่ไงไม่เห็นจะเจ๋งเลยเฮียแค่เยอะนี่ว่า แค่เยอะแค่เยอะแค่เยอะมาดิมา มาดิ มาดิอ่ะ มาดิมาดิมาดิอ่ะมาดิเหมือนจะเจ๋งอ่ะอ๋อ เจ๋งมากไหมวะ
A few moments later.
คุณฟ้องผมปล้นธนาคารอยู่เข้ามาปล้นกัน
จะไป
นี่เปิดเซฟให้หมด
เอ้าหมดแล้ว
เฮ้ยมี4ตู้กลัวอะไรอ่ะ
สวยลูดหมดไม่สนว่าอะไร
<laughs> ผมรู้สึกย้อนแย้งว่ะ
เราเป็นคนดีแล้วในแบบของเรา
<laughs> ไม่ดีกว่าต้องใช้คำว่าเราพยายามเป็นคนดีแล้ว
เฮ้ยแต่ อุ้ยนะไอ คน
ฮะ
คนชั่วมันมาเต็มเลยนะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
คือเยอะมากอะใช่ใช่เต็มเลยพอเรากลายเป็นคนเลวปุ๊บเขาเลวตามเลยเรานี่มันต้อง
ผมขอดู ทำไม
เราคงจะเป็นไอดอลของทุกๆคน
<laughs> เราอภิมหาชั่วเหรอ
เป็นไง ใช่พอเห็นว่าเฮ้ยนี่มันไอดอลชัดๆเป็นตามดีกว่าอะไรอย่างงี้
เออแต่ก็จริงแต่ก็จริงเพราะว่าตอนเราเป็นคนดีอ่ะดีกันทั้งเซิร์ฟ แล้วพอเราเริ่มเลวเท่านั้นแหละ
ใช่
คนเลวกันทั้งเซิร์ฟเลย
ก็เล่นเลวทั้งเซิร์ฟ แต่ตอนนี้คนเอ้ยตอนนี้คนดีน้อยมากเลยนะ จ่ายค่าหัวแล้วไปลุยรถไฟกันไหม
<laughs> น่าสนใจผมขอปล้นอีกสักหน่อยแล้วกัน
โอเค
ทำทุนกันหาซื้อปืนใหม่
ปืนผม ปลิวไปแล้ว
รูดไว้
ตังค์ผมนี่ปลิวไปกับปืนเลย
เรียบร้อย โอเคปล้นแค่นี้พอ เรียกมาแป๊บบายลูกพ่อ let's go โอ้ยเต็มเลยคนเลวเต็มเลย อุ้ยยิงนำร่องไปก่อนเลย ล่าดีรออะไรอ่ะ <coughs> ไหนเป็นคนดีเหรอ
อยู่ไหนกันน่ะ
ผมตรงมาที่ฟอร์ดอาร์เธอร์ผมเจอคนดี ล่าคนดีอยู่
โอ้
ล่าคนดีเหรอ คนดีเหรอฮะ
มาแล้ว
คนดีเหรอไปไหนเล่าคนดี ไปไหนคนดี ฮะอยากเป็นคนดีไม่ใช่หรอให้เป็นแล้วนี่ไง
อยู่ฟอร์ดเหรอ
ใช่อยู่ฝั่งเธออ่ะฮะอะไรจะจับเหรอคิดดีๆนะ จะจับกูจะจับกู อุ้ย ปล่อยกูเดี๋ยวนี้อ้าว อะไรอ่ะ reset character หนีเลยกลัวขนาดนั้นเลยเหรอไอ้หนุ่มน้อยฮะ
เปล่าคุณนัทหันหลังกลับมา
อ้าว ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ อ้าว นี่มัน
<laughs>
Hawkeye
แน่นอน
ของจริง ว้าผมมี sniper support เหรอวะมา เอาคุณฟ้อง
ไป
ไปล่าคนดีกันดีกว่า